เชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลกับคุณอิงหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์คือทุกคนสงสัยเหมือนกันไหมครับว่ากรรมการ2คนนี้จากรายการ MasterChef เขามีความเกี่ยวข้องกันยังไงเพราะทั้งคู่นะครับก็ใช้คำนำหน้าชื่อว่าหม่อมหลวงเหมือนกันผมเชื่อเลยนะครับว่าหลังจากที่ทุกคนได้ฟังคลิปนี้จบเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่ากรรมการ2คนนี้เขามีความเกี่ยวข้องกันมากกว่าที่เราคิดอย่างแน่นอนเลยครับมาเริ่มกันที่องค์ต้นราชสกุลของเชฟป้อมกันดีกว่าครับโดยองค์ต้นราชสกุลเทวกุลนั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์กรมพระยาเทววงศ์วโรประการนั่นเองครับส่วนองค์ต้นราชสกุลของคุณอิงนั่นก็คือสวัสดิวัฒน์นะครับมีองค์ต้นราชสกุลเป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสพลกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์นั่นเองซึ่งองค์ต้นราชสกุลเทวกุลและองค์ต้นราชสกุลสวัสดิวัฒน์นะครับทั้งสองพระองค์นี้นี่มีความสัมพันธ์เป็นพี่น้องแท้ๆกันเลยเนื่องจากทั้งคู่นะครับมีพระราชบิดาเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4และก็มีพระมารดาเป็นเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมครับเรียกได้ว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องท้องเดียวกันก็ไม่ผิดเลยครับและหากให้เรานะครับอธิบายลงลึกอีกนิดนึงเนี่ยกรมพระยาเทววงศ์วโรประการนะครับก็คือพระบุตรองค์ที่2ของเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมส่วนกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์นะครับก็คือพระบุตรองค์ที่6ของเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมนั่นเองแต่หลังจากที่ผมนะครับพาทุกคนไปรู้จักกับความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์ผู้เป็นองค์ต้นราชสกุลของเทวกุลและสวัสดิวัฒน์ไปทีนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าเชฟป้อมจากราชสกุลเทวกุลกับคุณอิงจากราชสกุลสวัสดิวัฒน์เนี่ยทั้งสองคนนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันยังไงใช่หรือไม่มาเริ่มกันที่ฝั่งของหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลกันดีกว่าครับโดยเธอนะครับเป็นลูกสาวของหม่อมราชวงศ์เทพยพงษ์เทวกุลส่วนหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นะครับเขาเนี่ยเป็นลูกชายของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ต่อกันกับหม่อมราชวงศ์เทพยพงษ์เทวกุลนะครับคุณชายนี่เป็นโอรสของหม่อมเจ้าปรีดีเทพยพงษ์เทวกุลนั่นเองส่วนฝั่งของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะครับคุณชายเนี่ยเป็นโอรสของหม่อมเจ้าเฉลิมศรีสวัสดิวัฒน์นั่นเองครับมาต่อกันที่ฝั่งของหม่อมเจ้าปรีดีเทพยพงษ์เทวกุลกันดีกว่าครับโดยพระองค์นะครับเป็นพระโอรสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์กรมพระยาเทววงศ์วโรประการส่วนฝั่งของหม่อมเจ้าเฉลิมศรีสวัสดิวัฒน์นั้นนะครับพระองค์นี้เป็นพระโอรสของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิโสพลกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์นั่นเองครับซึ่งองค์ต้นราชสกุลเทวกุลและสวัสดิวัฒน์ทั้งสองพระองค์อย่างสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรประการและสมเด็จกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์นะครับทั้งสองพระองค์นี้เนี่ยก็เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่4และเป็นโอรสของเจ้าคุณจอมมารดาเปี่ยมด้วยกันทั้งคู่เลยด้วยเหตุนี้นะครับเราจึงสามารถสรุปได้ว่าทั้งเชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลและคุณอิงหม่อมหลวงภาสันสวัสดิวัฒน์นะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันในฐานะที่ทั้งคู่นะครับเป็นลือของรัชกาลที่4ด้วยกันเลยส่วนใครนะครับที่ชอบฟังเรื่องราวแบบนี้คลิปแบบนี้ก็ฝากกดหัวใจและกดติดตามให้ช่วงสืบจากหนังของนายเรื่องเล่ากันด้วยนะครับ